สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนลัคนาราศีเมษในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ในช่วงนี้นะครับจะลดค่าครูหรือค่าทำนายดวงลงนะครับ เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำรวมถึงโรคระบาดด้วยนะครับ หลายคนอาจอยู่ในพื้นที่สีแดงนะครับ มีการกักตัวกันอะไรแบบนี้นะครับ จึงไม่สามารถไปทำงานได้เนาะ ก็ ก็เลยจะลดค่าครูแล้วก็ค่าทำนายลงนะครับ ใครสามารถ ใครสนใจสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับ ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นกลางปีพอดีนะครับ เดือนมิถุนายนนี้ มีการโคจรยกย้ายราศีนะครับ ภาพรวมคือ สาม ดวงเท่านั้นเองนะครับ น้อยมากๆเลย ได้แก่ดาวอังคารเป็นนิจนะครับ ดาวอาทิตย์เป็นราชาโชค และดาวศุกร์เป็นราชาโชคเช่นเดียวกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำราศีเกิดเลยนะครับ ของคุณคือดาวอังคาร ดาวอังคารขณะนี้โคจรอยู่ในราศีพฤษภนะครับ อ่ะขอโทษนะครับ อยู่ในราศีเมถุน จะโคจรย้ายราศีในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นดวงแรกพอดีนะครับ จากเมถุนเข้ากรกฎครับ ได้ตำแหน่งนิจ นิจแปลว่าการอ่อนกำลังในรอบ สิบสอง ราศีนะครับ คืออยู่ในราศีกรกฎเนี่ย คือวาสนาน้อยนะครับ มีน้อยที่สุดเลย หมายความว่าตัวเราเนี่ยไม่เข้มแข็งแล้วครับ เราต้องพยายาม เสริมสร้างเนาะ หรือการเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของวาสนา วาสนาเราจะดีได้จาก อะไรเอ่ย เรามาดูกันที่ดาวอังคารอยู่ที่ราศีกรกฎภพพันธุนะครับ พันธุหมายถึงรากฐานของชีวิต หมายถึงครอบครัว หมายถึง อสังหาบ้านรถที่ดินนั่นเอง แล้วนิดแปลว่าอ่อนกำลัง มันก็เลยแปลว่าตัวเราเนี่ยมีศักยภาพน้อย เกี่ยวกับเรื่องของการครองเรือน เกี่ยวกับเรื่องของการ อสังหาต่างๆเนี่ยเรายังไม่ได้ในเดือนนี้นะครับ ก็คือต้องบุกบ่าฝ่าฟัน บางคนอาจจะได้ครับ แต่ต้องเหนื่อยมากๆเลย เพราะเนื่องจากว่าดาวอังคารเล็งกับดาวเสาร์นะครับ ที่เป็นเกษตรด้วย ดาวอังคารอ่อนกำลังดาวประจำตัว แต่เล็งไปที่ราศี เมษภพกัมมะ มันแปลว่า งานเนี่ยดีนะ แต่ยังไม่สามารถ ก่อร่างสร้างตัวได้ หรืออาจจะยังไม่สามารถเป็นปึกแผ่นได้ในเดือนนี้นะครับ รอหนึ่งเดือนครึ่ง หลังจากดาวอังคารโคจรออกจากราศีกรกฎไปสู่ราศีสิงห์แล้วจะดีขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่อยู่ในภพเรือนปุตตะ แปลว่าเริ่มละนะครับ ได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวรอติดตามในเดือนหน้าเอานะครับ ทีนี้ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวธาตุลม หมายถึงอารมณ์ของคนเรานะครับ มันหมายความว่า เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับหมายถึงลมเพลมพัด ไอ้ดาวธาตุลมเนี่ยมันเอาแน่นอนไม่ได้ครับสังเกตดูว่ามันเคลื่อนไปแล้วก็เคลื่อนมาเนาะมันเป็นลักษณะนี้มันหมายความว่า คนราศีเมษโดยพื้นดวงกำเนิดน่ะคือลัคนาแหละ โดยกำเนิดเนี่ยเป็นคนที่ อารมณ์แปรปรวนนะครับอารมณ์ไม่นิ่งอารมณ์มักจะเป็นคนหุนหันพลันแล่นเป็นคนที่ทำอะไรรุดร้อนรุนแรงเร็วนะครับหรือเขาเรียกว่าร้อนแรงเร็วนั่นเองต้องระมัดระวังให้ดีเพราะว่าจะเกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหาได้เพราะอะไรในดูพื้นดวงชะตาของคุณเนี่ยเมื่อลงลัคนาราศีเมษปุ๊บ ดาวเจ้าเรือนก็คือดาวอังคารมีอยู่สองเจ้าเรือนในราสิบสองราศีมันเป็นเรือนแฝดนะครับเขาเรียกว่าตนุมรณะนะครับคำว่าตนุมรณะหมายความว่าคนเกิดลัคนาราศีเมษจะได้ตนุมรณะทุกคนต่อให้ดาวอังคารไปอยู่ราศีไหนก็ตามแต่จะมีภพเรือนเนี่ยลากติดตัวมาตลอดชีวิตนะครับคำว่าตนุมรณะแปลว่าขี้เบื่อนะครับโดยรวมแปลว่าขี้เบื่อแปลว่า ก็มันเป็นดาวธาตุลมไงนะครับก็เบื่อเบื่ออยากๆอันแบบนี้ครับคำว่าเบื่อเบื่ออยากๆหมายความว่า อยากได้ก็ทำมันเต็มที่เลยหัวชนฝาเลยนะดื้อรั้นเหมือนเหมือนแกะนะครับเหมือนแพะภูเขาเนี่ยที่แบบว่า ถ้ามันอยากจะขึ้นไปเนี่ยมันก็ขึ้นไปได้นะครับภูเขาสูงชันแค่ไหนมันก็ขึ้นได้แต่ถ้ามันไม่อยากทำเนี่ยมันก็คือไม่ทำเลยนะครับก็คืออยู่นิ่งอยู่กับที่ก็รอคอยอยู่ทั้งวี่ทั้งวันนั่นแหละเหมือนกับแพะภูเขาสังเกตดูนะครับแพะภูเขานะครับไม่ใช่อย่างอื่นทีนี้ อีกอย่างหนึ่งมีโรคภัยไข้เจ็บนะครับติดตัวมาแต่กำเนิดมีโรคประจำตัวนะครับคนราศีเมษก็แปลว่าตนุมรณะนั่นแหละก็คือมักมี โรคภัยไข้เจ็บติดตามตัวมาแต่มันอยู่ที่อารมณ์นะครับส่วนมากอยู่ที่อารมณ์ถ้าอารมณ์ร้อนเนี่ย อารมณ์ไม่นิ่งอารมณ์แบบฉุนเฉียวหุนหันพลันแล่นเนี่ยจะเป็นพวกแบบธาตุไฟเข้าแทรกที่เขารู้หนังจีนใช้ว่าธาตุไฟเข้าแทรกหมายถึงเป็นคนที่ฟุ้งซ่านเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าจับจดอะไรแบบนี้ก็ทำให้ อาจจะมีเขาเรียกว่าความร้อนขึ้นหัวตีขึ้นหัวทำให้เกิดเวียนหัวปวดหัวบ่อยง่ายเพราะมันเป็นราศีแห่งศีรษะด้วยนะครับราศีเมษเนี่ยจึงเป็นลักษณะนี้นั่นเองนะครับก็ต้องระวังเนาะสำหรับตนุมรณะนะครับสำหรับคนลัคนาเมษทีนี้เรามาเริ่มต้นกันโคจรโยกย้ายราศีนะครับ เมื่อดาวอังคารอยู่ในราศีกรกฎเนี่ยธาตุน้ำต้นธาตุมีกำลังหมายถึงแปรปรวนหมายถึง มักจะไม่ค่อยแน่นอนเพราะว่าราศีต้นธาตุมันเป็นราศีที่เหมือนกับมีอะไรวิ่งมากระทบอ่ะแล้วเราก็ต้องรับทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนหน้าด่านเลยครับเราก็หมายถึงว่าเราต้องเจออะไรมากกว่าคนอื่นเขาในลักษณะนี้เมื่อ ราศีกรกฎเป็นธาตุน้ำหมายถึงจิตใจนะครับหมายถึงอนอกจากหมายถึงครอบครัวหมายถึงอสังหาและยังหมายถึงจิตใจของมนุษย์เราด้วยดังนั้นเนี่ยดาวอังคารเป็นธาตุลมไปปั่นป่วนธาตุน้ำให้เกิดพายุ เป็นพายุน้ำพายุฝนพายุ ที่มันเป็นแบบเฮอริเคน เขาเรียกว่า depression เนี่ยครับไปฝุ่นพวกนี้เนาะที่จะหอบน้ำมาด้วยก็จะกลายเป็นว่าเป็นเมฆปิด พอมันปิดเนี่ยมันเหมือนกับอึมครึมเนาะมันก็หมายความว่า ปั่นป่วนในจิตใจรู้สึกห่อเหี่ยวรู้สึกอึดอัดรู้สึก ไม่สบายใจนะครับคำว่า ดาวอังคารเป็นนิจในราศีกรกฎแปลว่าไม่สบายในจิตใจเพราะอะไร ไปดูที่เหตุมันเหตุมันคือดาวอังคารเล็งกับดาวเสาร์ดาวอังคารเล็งกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นคู่บาปประเคราะห์เล็งกันเนี่ยแรงมากนะครับ ดาวเสาร์เป็นเกษตรด้วยแต่ดาวประจำตัวอ่อนกำลังกว่าก็กลายเป็นว่า มันก็เลยทำให้เกิดทุกข์นะครับอังคารกับเสาร์คือคู่เครียดคู่กดดันคู่แตก คู่แตกแยกคู่ เอ่อเขาเรียกอะไรเป็นคู่ปะทะกันอะไรแบบนี้ครับมันเป็นเลขที่มันเป็นตัวที่ปะทะกันแล้วมันไม่ดีมันชงกันนะครับทำให้เกิดผลเสียตามมาคือกระทบถึงใจใจเราก็เลยห่อเหี่ยวหงุดหงิด รู้สึกเบื่อไม่อยากทำอะไรสังกะตายครับเออประมาณนั้นเนาะก็ระมัดระวังพยายามจุดไฟให้กับตัวเองจุด เขาเรียกว่ามี passion มีเอ่อ เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจหาแรงบันดาลใจตัวเองให้ได้แล้วคุณจะลุกขึ้นมาสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆทำให้เกิดผลที่ดีขึ้นได้นะครับเพราะดาวอังคารเนี่ยหมายถึงขี้เกียจนะครับเป็นนิดเนี่ยจึงหมายความว่าเราพยายามตั้งสติแล้ว ตั้งเป้าหมายว่า เราต้องการอะไรอยากเด่นอยากดังอยากรวยอยากมีชื่อเสียงอยากประสบความสำเร็จตั้งไว้ก่อน แล้วมนุษย์เราเนี่ยคิดปุ๊บทำปั๊บมันก็จะกลายเป็นว่าเราจะลุกขึ้นมาทำเพราะถ้าคิดเฉยๆมันไม่เกิดผลอะไรมนุษย์เราก็ต้องลุกขึ้นมาทำพอทำเสร็จมันก็คือการแก้อันดาวอังคารที่ขี้เกียจหรือเสื่อมนั่นเองนะครับกลายเป็นว่าดาวอังคารที่ขยันขันแข็งขึ้นมากลายเป็นว่าโอเคแก้ละนะครับเป็นลักษณะนี้ต่อไปดาวดวงที่สองคือดาวอาทิตย์จะมีการโคจรย้ายราศีในวันที่สิบห้ามิถุนายนหกสี่ ได้ตำแหน่งราชาโชคในราศีเมถุนนะครับก็อยู่ในภพสหชะมาถึงเพื่อนฝูงพี่น้องและคนในสังคม ดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากปุตตะปุตตะ สหชะหมายถึงมีเพื่อนใหม่มีสังคมใหม่ๆนะครับผมลืมไปเลยว่ามันจะต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินความรักเนาะเรามาเริ่มเริ่มต้นกันที่การงานเนาะการงานคือดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์เป็นเกษตรเนี่ยยังอยู่ค้างฟ้า อยู่ค้างเติ่งอีกตั้งสองปีเนาะ ผ่านมาแล้วประมาณครึ่งปีดังนั้นเนี่ยก็ยังมีความมั่นแข็งเข้มแข็งมั่นคงอยู่นะครับแต่ว่าบางทีไทม์ไลน์อ่ะมันระส่ำระสายนะเพราะว่าอย่างเช่นดาวอังคารบรรเลงกับดาวเสาร์อย่างเงี้ยมันเกิดความเครียดความกดดันบางทีมันอาจจะตกต่ำก็ได้นะครับแต่มันก็จะขึ้นมาใหม่ได้มันจะเกิดความมั่นคงขึ้นได้ภายในสองปีหมายความว่าคุณต้องลุกล้มลุกคลุกคลานและคนราศีเมษไม่ธรรมดาเนี่ยดาวเสาร์เป็นเกษตรแบบเนี้ยมันหมายถึงการเหนื่อยหนักแบกภาระคือคุณหนีไม่ได้เลยนะครับว่าคุณจะมีการงานที่ยิ่งใหญ่ที่เข้มแข็งได้นะคุณจะต้องรับส่วนนี้ไว้นะครับคุณจะปฏิเสธมันไม่ได้คือการเหนื่อย หนัก แบกภาระนะครับ ดาวเสาร์มันเป็นเกษตรไม่มันมันไม่ธรรมดา ดังนั้นคุณไม่ได้ว่าจะได้ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าได้เนี่ยได้เป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำและรวมถึงความยั่งยืนและระยะยาว ดังนั้นน่ะอย่าเกี่ยงงอนกับโชคลาภ โชคลาภบอกว่าคุณจะมั่นคงเรื่องการงานนะ จะมีหลักมีฐานเป็นของตัวเองนะ ภายในสองปี ดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องทำตามนั้น หมายถึงว่าต้องเหนื่อยต้องหนักต้องแบกภาระมันก็ต้องทำ เพราะว่ามันได้อย่างก้าวกระโดด คือคน ลัคนาเมษเนี่ยผมเคยเห็นมานักต่อนักแล้ว เป็นคนที่ได้ดิบได้ดีกว่าคนอื่นเขา เป็นคนที่มีวาสนาที่ดีกว่าคนอื่นเขา เพราะเป็นคนที่หนักเบาหนักเอาเบาสู้ ดาวประจำตัวเป็นดาวอังคารเนี่ยสร้างสรรค์และก็บุกลุยทุกที่เลย ดังนั้นเนี่ยไม่กลัวความยากลำบาก และดาวเสาร์เนี่ยอดทนนะครับ เป็นคนที่อดทนมาก ดังนั้นเนี่ยจึงประสบความสำเร็จและยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นใน สิบสอง ราศีเลยนะครับ เป็นราศีแห่งดวงเมืองดวงโลก หมายความว่า คุณก็จะได้อิทธิพลที่ดีมาจากดวงเมืองและดวงโลก support ด้วย แต่เมื่อใดที่ดวงเมืองดวงโลกระส่ำระสายเหมือนตอนเนี้ย คุณก็จะระส่ำระสายเช่นเดียวกันนะครับ ให้ดูดวงเมืองดวงโลกไว้เลยว่าถ้ามันดีมันก็ดี ถ้ามันร้ายมันก็ร้ายเหมือนกัน อะไรประมาณนี้เนาะ สำหรับคนลัคนาเมษนะครับ ทีนี้เรื่องของการเงิน การเงินคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์จะย้ายราศีในดวงสุดท้ายวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หกสี่ นะครับ จากราศีเมถุนเข้าสู่กรกฎได้ตำแหน่งราชาโชค ถือว่าดีมากการเงินเนี่ย อ่ะ รวมถึงความรักด้วย รวบเป็นดวงเดียวกัน เพราะดาวศุกร์เหมือนกัน ทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในเรือนธาตุน้ำสถิตในราศีธาตุน้ำต้นธาตุราศีกรกฎเป็นคู่ธาตุน้ำ มันหมายถึงมีพลังมาก หมายถึงการได้รับการ สนับสนุนส่งเสริมผลักดันนะครับ ดึงดูดคนอื่นเข้ามาด้วยนามรูป คำว่านามรูปในทางธรรมนะครับ แต่ว่าในทางโลกเราโลกียะมันหมายถึงรูปลักษณ์ หมายถึงบุคลิกภาพ ดังนั้นเนี่ย พยายามทำตัวเองให้มีบุคลิกภาพที่ดูดี แต่มันทำยากนะ เพราะอะไร ดาวอังคารมันมาข่มในเรือนกรกฎนะครับ มันเป็นนิสระ มันหมายความว่าบางทีตัวเองอะเบอร์เบอร์อยากๆ รู้สึกท้อแท้ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเบื่อรำคาญ มันเลยทำให้บางทีอะทุกอย่างจะ drop ลงหมดเลย ทุกอย่างมันจะดูเลวร้ายไปหมดเลย ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมามี passion มี power มีแรงบันดาลใจ ดังนั้นคุณต้องหาอันดับแรกเลยคือ passion และแรงบันดาลใจครับ ให้เจอก่อนแล้วคุณจะสามารถได้ราชาโชคตัวนี้ ราชาโชคตัวนี้ได้ง่ายนะ คนแปลว่าไม่ได้แปลว่าราชาให้โชค แต่แปลว่าคนสนับสนุนส่งเสริมได้แบบง่ายๆนะครับ ในภพพันธุมันมาช่วยดาวอังคารนะ ได้คู่มิตรไงครับ ดังนั้นเนี่ยดาวประจำตัวได้คู่มิตรละ ได้คนคอยช่วยเหลือละ แต่ตัวเองต้องลุกขึ้นมาทำด้วย ไม่ใช่ว่ารอแต่คนอื่นเขาทำหมดแล้วตัวเองไม่ได้ทำนะ อย่างดีที่สุดก็คือ เขาเรียกอะไรอะไม่ต้องเหนื่อยอะครับเพราะดาวอังคารเป็นดาวที่ขยันเป็นดาวที่ต้องแบกภาระเหนื่อยหนักในการกระทำเพราะต้องขยันทำไงแต่พอดาวศุกร์มาช่วยละคู่มิตรคู่มิตรในที่นี้หมายถึง หุ้นส่วนคู่ครองคู่สัญญานะครับเพราะมาจากเรือนปัตตนินั่นเองมาอยู่ในภพพันธุก็แปลว่า จะกอบกู้ ก่อร่างสร้างตัวอย่างเงี้ยครับร่วมหุ้นกันจนมีครอบครัวมีหลักทรัพย์มีฐานะมีอสังหานั่นเองดังนั้นเนี่ยตัวเราอาจจะทำไม่ได้ด้วยตัวเองแต่ต้องมีการร่วมหุ้นลงทุนนะครับกับคนอื่นเขาหาคนอื่นมาจอยเข้าไว้ก็จะทำให้เรานั้นเกิดประสบความสำเร็จได้นั่นเองนะครับเพราะว่าการงานมันเหน็ดเหนื่อยหนักหนาสากันเหลือเกินเพราะมันเล็งไปที่ดาวเสาร์ดาวศุกร์ยังเล็งกับเสาร์อีกหมายถึงคู่ขัดนะครับขัดในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักอย่างเงี้ยครับโดนไปหมดดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องหาคนอื่นมาช่วยเหลือเนาะเอออะไรประมาณนี้แต่บางทีมันก็วุ่นวายด้วยนะเพราะว่าถ้าคุณหาผิดเขาเรียกว่าอะไรอะพยายาม หาคนที่ถูกต้องไม่ใช่ถูกใจนะครับถ้าถูกใจอ่ะ มันจะมีปัญหาภายหลังมันจะหุ้นส่วนแตกได้เพราะดาวศุกร์เล็งเสาร์นั่นเองก็คือกรรมะเล็งที่ปัตตนินะครับบางทีการงานเนี่ยมันวุ่นวายมันทำให้หุ้นส่วนแตกได้นะครับเห็นไหมมันมีข้อข้อดีข้อเสียอยู่ที่ว่าตัวเราเลือกคนถูกต้องหรือเปล่าถ้าเราเลือกถูกต้องทุกอย่างมันก็ดำเนินต่อไปได้มันกลับมาคอยช่วยเหลือเราด้วยซ้ำเป็นคู่มิตรนะครับ ทุกอย่างจำไว้ว่าในดีมีเสียในเสียมีดีอยู่ตลอดเวลาอยู่ที่ว่าเราทำด้านดีหรือเราทำด้านเสียทุกอย่างที่นักพยากรณ์พยากรณ์ไปในช่องช่องอื่นเนี่ยไอ้ผมไม่ได้ discredit ใครนะแต่ให้คุณตรองให้ดีว่าทุกสิ่งอ่ะไม่ได้แปลว่าจะได้ง่ายหมดนะครับไม่ได้ว่าจะได้ดีอย่างที่เขาทายนะเขาว่าได้ดีเนี่ยจริงแต่คุณน่ะทำถูกทางหรือเปล่าคุณเลือกถูกทางหรือเปล่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าคุณทำ แง่ร้ายของดาวอังคารดาวประจำตัวเนี่ยก็คือการกระทำของเราเองเนี่ยเป็นทางเสีย ก็คุณคิดว่าคุณจะได้ดีเหรอครับถูกไหมเออดังนั้นเนี่ยถ้าอยากได้ดีคุณก็ต้องทำไปในด้านด้านของดาวอังคารที่ดีหมายความว่า ขยันอดทนมุมานะนั่นเองก็จะได้ความเป็นปึกแผ่นนั่นเองนะครับ อ่าเรื่องของความรักก็บอกไปแล้วเนาะก็รวมกันก็หมายความว่า พยายาม สานสัมพันธ์ดีๆเรื่องดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการ ปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของความรักให้ดีเพราะว่า ศุกร์เล็งเสาร์เนี่ยมันไม่ธรรมดามันเครียดครับมันกดดันมันมันกดดันไปหลายๆเรื่องเลยนะคนราศีเมษเพราะดาว ศุกร์ มันมันโดน คืออย่างนี้ความ ดาวศุกร์คือความสุขดาวเสาร์คือความทุกข์เมื่อมันเล็งกันแบบนี้กลายเป็นว่าสุขสุขดิบๆจะสุขก็สุขไม่จริงจะทุกข์ก็ทุกข์ไม่จริงดังนั้นเนี่ยมันครึ่งครึ่งกลางๆดังนั้นเนี่ยพยายามออกแบบความสัมพันธ์พยายามลดทิฐิลดความร้อนแรงเร็วของตัวเองเข้าไว้แล้วทุกอย่างจะดีนะครับอย่าไปแข็งขืนอะไรกับ คู่ครองเรามากเพราะไม่งั้นความสัมพันธ์จะแตกได้นะครับยังไงก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ในเดือนมิถุนายนนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียครับอยู่ที่ว่าตัวเราคิดถูกทางทำถูกทางหรือเปล่านะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ